สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวข้อมูลความสามารถของอาวุธปืนหลักที่มีชื่อว่า Tenet Flux Rifle โดยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Tenet Flux Rifle เป็นอาวุธปืนหลักประเภท Assault Rifle ที่มีรูปแบบการยิงเป็นแบบออโต้และมีรูปแบบในการเคลื่อนที่ของกระสุนเป็นแบบ Hit Scan ส่วนค่า stat ต่างๆของอาวุธปืนกระบอกนี้ก็สามารถดูเอาเองจากในคลิปได้เลยนะครับ โดย Tenet Flux Rifle นั้นจะสามารถหาได้จากการฆ่า Sister ที่เป็นเป้าหมาย ซึ่งกำลังถือครองอาวุธชิ้นดังกล่าวอยู่ สำหรับ Tenet Flux Rifle ที่ลุงแมวกำลังใช้งานอยู่เนี่ย ก็จะมีโบนัส damage ธาตุพิษอยู่ที่ 60% แล้วก็จะมีการจัด mod ในสไตล์ของลุงแมวตามนี้เลยครับ Viral Slash จะเอาใช้กับศัตรูเผ่า Grineer และ Infested ส่วน Pure Toxin จะเอาใช้กับศัตรูเผ่า Corpus ทดสอบประสิทธิภาพของ Tenet Flux Rifle ใน build ดังกล่าวกับศัตรูทั้ง 3 เผ่า Grineer Corpus Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของ Tenet Flux Rifle เนี่ย ลุงแมวให้ไปเลยครับ 5 ดาวเต็ม ถ้าเทียบกับอาวุธปืนประเภทเดียวกัน ทั้งค่า Slash Damage ที่สูง ค่า Critical Chance กับ Status Chance ก็สูง ยิงก็ไว แมกกาซีนก็ใหญ่ ความจุกระสุนสูงสุดก็เยอะ แล้วแถมยังยิงศัตรูเลือดไหลเป็นสายน้ำแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้คะแนน 5 ดาวเต็ม ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วล่ะครับ สรุปง่ายๆเลยละกัน Tenet Flux Rifle เนี่ย ของดีครับ โอเคนะ ปิดคลิป